ก็นี่แหละครับที่ท่านผู้ชมที่ผมจากคลิปที่แล้วที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูอีกคันหนึ่งนะครับ
เออ
คันนี้
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย ที่บรรยายเลยนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะนี่นะครับคือคันนี้
โอ้โห
นินจาสามร้อยเฮ้ย
เฮ้ย
แซด เอ็กซ์ สิบ
จริง
นะครับของ
มาแล้ว
อุ้มนะฮะของคุณ
ไม่ใช่รีวิวคันนี้เนาะ
เฮ้ย
เออ
คันตรงไหน
เออ
นี่
สาวๆขี้แตกเลยนี่
นะครับของเนี่ยคือเจ้าของนะครับ
อ่า
อุ้มครับอุ้ม
เซสิบนี้พี่อุ้มครับนะครับอ่าอะไร
พี่อุ้มนะครับ
ก็
เป็นจังไหนคันตรงไหน
อ่า
ก็มีด้านหน้าครับด้านหน้าก็มีชิว
อะไรพี่ อ่าชิว
อ่าชิวชิวของอะไรครับ
ชิว
ชิวมืดๆครับ
พี่อุ้ม
ชิวมืดมืด
อะไรเนี่ยดำๆเนี่ยเนี่ย
ชิวมืดนี่ เฮ้
ว้า
ย
ว บอกแล้วไงครับว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เจ้าของ
อ๋อ
เจ้าของไม่ธรรมดา
นี่
ก็มีอุดอุดอะไรนี่อุดอะไร
อุดอะไร
มหาอุดนั่นเอง
เอ้ย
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 โอ้
โอ้ อีกเก้
ไลเทค
ไลทิกโอ้โหมาอุด
นะ นี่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 
ชิ้นใหญ่ๆทำอะไรบ้างพี่
ชิ้นใหญ่ๆก็มีพวก
โอ้โหเนี่ยดู
พวกคาร์บอน
นะครับ
คาร์บอน
ต่างๆเนาะ ดูในรถนี่แหละ
อ่า
อ้อมรถเลยแล้วกันมั้ง
อ่าเดินเดินไปเดิน
เอาพี่
มี
ไป
อ่า
อะไรบ้าง
ใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆมีอะไรบ้าง
ชิ้นใหญ่ๆก็มีนี่นะ
ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
นี่
ลากมาเลยเนาะ
ล้อครับคุณอุ้มครับล้อล้อของ
ครับ นี่ ล้อก็ไปซื้ออยู่ร้านทองแถวนู้น
ครับ
ปล่อย
ล้อ ล้อก็นี่ครับ
เอาเลย
อ่า
มาชิดที่นี่
มาเชด
มาเช็ด
ซีรีส์
โอ้
มา
มาเช็ดที่นี่
มาเชซิตี้
มาเช็ดมาเช็ด นี่
เดี๋ยวกูเช็ดให้เนี่ย
เออเอาถูนะพี่ถู
พวกรถนี้รถนี้ก็ส่วนใหญ่ก็
ถูนี่ถู
ชอบกันสีแดงเนาะ
อ๋อนี่นี่นี่
อ่า
เหมือนของพี่นิกเลย
อ่ามันใช่
อ๋อ
ก็มีปั๊ม
อ่าปั๊มนะครับ ปั๊ม
ปั๊มอะไรไม่รู้
เนี่ย และใส่ถักเนี่ยอะไรฮะเนี่ย
สายผักเอิญ
คุณอุ้ม เอิญของเอิญ
เอิญของเอิญ มีท่อ อ๋อท่อของไอ้ เอ อาร์
อ่า
อันนี้จะเป็นงาน คาร์บอนหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ครับผม อ่า
มีเกียร์โยง
อ่าเกียร์โยงนะครับ
นะเกียร์โยงดำแดง
น็อตน็อตน็อตนะฮะคุณอุ้มน็อต
น็อตก็น็อต
นะครับ
มีโปโบครับ
โบโบ
โปโบ
หลักๆโปโบ
โอ้โห
โอ้
ทั้งคันนะครับทั้งคัน
ทั้งคันก็ ก็ ก็ทั้งคันบ้าง
คันคันตรงเนี้ยคันตรงเนี้ย
ก็ไป หลายที่เลยนะ
เออ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับน็อต
อ่า
มีจุดไหนก็พยายามเปลี่ยนฝาถัง
อ่า อันนี้คืออะไรครับพี่
เนาะ ฝาถังแต่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราไม่ต้องใช้กุญแจ
อ่า
ของไดเว่นครับ
โอ้มันเปิดยังไงครับพี่อันนี้
ครับ เปิดก็กดเลย
อ่า
ไม่ต้องบอกแล้วอย่านะอย่าขโมยนะถังน้ำมันไม่เป็นไรเติมฟรีๆก็ห้าสิบบาทครับ
เออ
โอ้ยตายพอขับส่งสำโลพอกลับบ้าน
เบาะเบาะเบาะครับเบาะ
อ่า
เบาะเบาะก็นี่ครับ
คุณคุณอุ้ม อ่าเบาะ
ของ เลดซีดครับ
อ่า
อื
อืม
มข้อเบาะหลัง
พวกเบาะก็พวกพาคาร์บอนนี่แหละพวก
อ
อืมื
ม
ชิ้นนี้ต่างๆมีสวิตช์พวกสวิตช์แต่งนะครับ
อืม
โอ้
เป็นแบบ กดสีสัน
พูดง่ายๆคือรถคันนี้นะผมบอกเลยนะแต่งหมดยกเว้น
อ๋อ
กันรอย
อ่า
กันรอยดีมากนะครับ
นะ กันรอยดีมาก
ดีไม่ดีก็ต้องถามพี่หนงครับมีข้างหลังด้วยครับกันรอย
ใช่ กันโอ้ย
เย้
น่าจะหมดแล้วเนาะ
ยางครับยางคันนี้ยางมาดูยางกัน
ยาง ยางก็
อ่า
ทำไมเป็น
ยาง
พอแล้วมั้ง
นี่
ยางสายฟ้าของ
ฝนบ่อยนะ
ยางสายฟ้าของพีลา
พี่ลาเล
ลิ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 
อืม
โอ้ย
รัวเหลือเกิน
สายยางครับสายยาง
สายยาง
ยางก็
สายยาง
สายยางมาใส่ในรถได้ด้วยเลยพี่
ของแซมยุรนันท์บอกว่าเนี่ยเอ้ย แซมโก้เออ
เออแซมโอมา
เออแซมโก้
นี่นี่กันแข็ง จีบี
คันแข้ง
อืมการคัดล่ะครับคุณอุ้มครับ
กันครับก็ของ
การคัด ของกูเนี่ย
เอ้ยมึงนี้ผ่านมึงนี้ผ่าน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ของฉันครับ
เอ้ย
ครบยัง
ยัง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 ไม่หมด
ครบยังพี่
น่าจะหมดก็มีปั๊ม
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ลอสซี่ครับผม
ลอสซี่มุดทอง
ผมรถซี่ โอ้
นะลอสซี่มุดทอง
ลอสซี่ ลอสซี่
นี่รู้สึกว่า
อันนี้ลอสซี่เหรอ
ซื้อซีได้คันหนึ่งครับ
อันนี้ก็ต้องมาคุย น่าจะหมดแล้วเนาะ
การสะบัดของอะไรครับพี่นี่
แล้วสะบัดของ
สะบัดไปไกลๆสะบัด
ลินครับ อันนี้มามากับรถเลย
อ๋อ
สะบัดสะบัดสะบัด
อ่า
กระสะบัดครับ
จานโอจานเบรกเนาะ
มีอะไรฝาก
เบรกอ่า
จานเบรกก็
น้องๆ
จานเบรกครับ
เป็นของเบมโบครับเบมโบ
ชอบแต่งรถด้วยนะครับสุดท้ายนะ
อ่า แล้วติ๊กเกอร์อะไรครับพี่นี่
อันนี้จิกเกอร์ลอสซี่
อ๋อ นี่ก็ซับแทงนะครับ
ไหว้พระหน่อย
แกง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  จริงรถคันนี้เป็นคนเจ้าของเป็นคนรักครอบครัวนะครับผม
อ่า
คุณอุ้มใส่เกียร์โยงด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs>
ก็มีนี่นี่ครับ
อ๋อ
เกียร์โยง
ปรับ
อะไรครับพี่
เป็นรีโมทเลยปรับไอ
อ่า
ปรับระยะ
อืม
รถสนามรถ
เบรกอย่างเงี้ย
พี่
สนาม
เออ
มีไฟฉายไหมพี่
เนี่ย
อ่าโอ้สุดยอดเลย
อ่า
เออโอ้สุดยอดสุดยอด
พี่โอ้ thank you หลาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
อ๋อ
สายอะไรอ่ะสายอะไรอ่ะ
ตรงนี้
นี่ครับ ถือไฟให้เราครับ
คุณคุณคุณเรนั่นเอง
สาวเห็นนี่น้ำลายไหลทุกทุกคนเลยเนี่ย
สงสัยครับพี่อุ้มครับอันนี้สายอะไรครับ
อ่า
ฮะ
เนี่ยเนี่ยสายอะไรครับ
อ่า
ใช้
สายอะไรเนี่ยครับ
เป็นเขาเรียกว่ารีโมทรีโมทปรับระยะเบรกเนี่ยครับระยะของก้าน
อ่า
อ๋อ
เบรกเนี่ยปรับโดยไม่ไม่ต้องมาปรับตรงเนี้ยมาปรับ
แต่นี่ก็ อ๋อปรับตรงนี้เลย
ปรับซ้ายมือเลยปรับด้วยปรับด้วยอะไรเงี้ย
ช่วย
อ่า
อ๋อ
ถ้าอยากปรับนะ
เหมือนรถแข่งเลยนะครับ
เออ
อ๋อ
นึกว่าเป็นตะกร้าอย่างเดียว
แต่ไม่ได้แข่งหรอก
อ๋อนี่ครับ
สวยงามครับสวยงาม
ก็มุมมัวขัดก็จะประมาณนี้ครับ นี่
รวมๆแล้วก็มีเสน่ห์มากครับ
เออ
ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
มาจากจอยเกมครับ
อ่า
โอเค
ฮาเลยฮาเลย
เออเลย โอเค
คุณเพย์สเตชันเลย
เออเอาปุ่มไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่นี่
อันนี้ต้องสงสัยต้องติดสติ๊กเกอร์บอกครับ
เยอะมากครับ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ ของ
ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ คุณอุ้มมีอะไรอยากฝากน้องๆที่
<laughs>
ที่ต้องการที่
เอาพี่ลองขึ้นไปนั่งหน่อย
อยากจะเล่นบิ๊กไบค์
เออ
เออ
นะฮะ
สัมภาษณ์
พี่ลองขึ้นไปนั่งหน่อยเออขึ้นไปนั่งเลย
นี่ต้องให้ให้คุณ
ขอนั่งนะครับ
อ่า
โหน่งถามก่อนเออคุณโหน่งถามก่อน
อ่า
เชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ
อ่า
อ่าคุณโหน่งถามก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
คุณโหน่งถามก่อนอ่าสัมภาษณ์
เอา
อ่ะคุณอุ้มครับ
คุณโหน่ง
ครับ
คุณอุ้มมีอะไรที่
อ่า
เออ
จะแนะนำน้องๆที่คิดที่อยากจะ
เออให้มาที่รถเลย
อยากจะอะไรอยากขับ
เล่นเออเล่นบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปีทั้งหมดของครับซื้อมา ก็ถ้าอยากขับบิ๊กไบค์ก็ ซื้อครับ
<laughs> เย้
ขับ
โอ้
เออ
คันเล็กก่อน
อ่า
ง่ายที่สุดครับเริ่มใช่
ครับครับโอเค
คัน
เออ
มี
ถ้าขับมาตัวคันเลยอย่างเงี้ยก็
เห็นเดี๋ยวนี้
ก็จะมันจะแรงไป
อุบัติเหตุเยอะ
อืมใช่
มีมีอะไรฝากถึง
อันตรายครับ
ทุกคนที่ฟังบ้างครับตอนนี้เกิดอุบัติเหตุเยอะอยากให้ระมัดระวังบ้างหรือเปล่ามีทริคที่จะสอนน้องๆยังไง
อ่า
สอนเนาะ
ครับผม
ก็ขับสักไม่เกินร้อยครับปลอดภัยที่สุด
อ่า
เย่
เย้
เย่เย่นี่ใหม่เลย
อีกอย่างก็ อีกอย่างก็หมวกครับต้องใส่
อ่า
นี่ถูกต้องครับ
ชุดก็ต้องมีครับ
นี่
แต่ในนี้ไม่มีเลยสักอย่าง
<laughs>
จะขับมาได้ไง
อ๋อ
โอเค
ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่
เรากอดตัวแล้ว
ได้แล้วพี่พูดแหละ เอาขับรถดีพี่สวัสดีครับ